สวัสดีค่ะ Good afternoon. I think it's good evening now. 5 โมงแลงแล้วนะคะที่ตำบักฮุงค่ะตำบักฮุง <laughs> ปาดบักเขือเทศครึ่งนึงตำแล้วค่ะบักพริก บักเขือเทศ บ่ตำหลายนะคะ ตำน้อยนึงบ่ตำหลาย มะกอก กินกับข้าวเหนียว กับ อบไก่ วันนี้กินง่ายๆ ก็คือว่าบักกอกล่ะค่ะนี่บักกอกดองของแขก นี่เบื้องในมัน ก็ในบักกอกคักๆนี่ล่ะ อันนี้เอาบักนาวนี่นะคะเพราะว่า ไปโคออฟ เลมอนเนาะอันนี้บักเลมอน อันในมันมีในเลมอนมีใน เอ้า ที่สมว่าล่ะ เปรี้ยวอยู่ดอก ใส่ผงชูรสนะคะ ร้อนวันนี้อากาศร้อนมากเลย ลูกกสิกินง่ายๆนะคะกสิกิน ปิดบังหน้า กสิกินตำบักหุ่งนี่แหละโอ้บ่ผิด อบไก่กับข้าวเหนียวแฟนกสิกินอบไก่กับข้าวเหนียวคือกันกินง่ายๆมาเนี่ย น้ำปลาร้าเฮานะคะ ต้มแล้วล่ะค่ะต้มแล้ว ใส่ประมาณ2ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าพี่เพิ่นต้มให้ ร้อนอีกแล้วเครื่อง เซตที่ดีก่อน เพราะว่าจะเอาเขาไว้ที่เกานะน้ำปลาแดกมันย่อยมันสิเหม็น เขาไว้ให้ในตู้ สีแดงดีไหมคะ กะนาซิมน้ำเบิ่งก่อน ใส่น้ำปลาจักน้อยหนึ่ง ฮ้อนหลายก็อยู่ยาก บ่มีแอร์ มีพัดลมที่บ้านเฮา มื้อนี้อยากจะจ้ำปลาแดกนะคะ เปิดจั่งใดน้อง คือเปิดยาก อยากตำตอนมันมาเนี่ย เพราะว่ามีข้าวเหนียว จ้ำปลาร้า ปลากระดี ใส่สามตอนน้อยๆ มันสิเข้มนะครับ อันปลาร้าซุ่มเนี่ย มันสิเข้ม ปลาร้าปลาอะไรปลากระดีเนี่ยแหละ ปลาร้าปลากระดี อร่อยมากเลยอ่ะ เพราะว่าบ่ตำหลายมันเลยพอดีโคกยุบหนึ่ง กะว่าตำหลายให้มันกินเบิด กินผู้เดียวนะ มันกะกาถืก กินดูหลาย ตำดูหลาย ตำกินผู้เดียว ไม่ตำแรงนะคะ ยั่ว ยั่ว เรียบร้อย จานตำบักหุ่งเฮานะคะ โอ้ย ฮ้อนจังเลย จั่งใดคะ สีสันน่าทานบ่ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว ส้มตำครัวคุณปิ๋ว เดี๋ยวมาพ้อกันนะคะ เดี๋ยวกินข้าวค่ะ